ฝันเห็นตัวเองได้กลับบ้าน ทำนายฝันว่า คุณจะมีโชคลาภจากเพศตรงข้าม นำเงินทองมาให้คุณ ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชคอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะฝันว่าได้กลับบ้านตัวเองทำนายฝันว่าคุณจะมีโชคลาภจากเพศตรงข้ามนำเงินทองมาให้คุณดูดวงด้านความรักคนมีคู่คุณได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคู่รักที่เป็นปาท่องโก๋ไปไหนไปด้วยกันตลอดความรักที่เปลี่ยนจากเพื่อนมาเป็นแฟนตอนนี้เตรียมตัววิวาห์สายฟ้าแลบได้เลยเพราะความสัมพันธ์ของคุณกำลังจะพัฒนาเปลี่ยนไปแต่ก็ให้ระวังความมีเสน่ห์ของคนรักของคุณเพราะเขาจะหว่านเสน่ห์ไปทั่วควรระวังจะทำให้เกิดเรื่องแตกร้าวขึ้นมาได้ให้ใช้ความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วเรื่องราวจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีดูดวงด้านการงานการเงินสำหรับคนทำธุรกิจช่วงนี้ต้องใช้กลยุทธ์มีกลยุทธ์เด็ดอะไรงัดมาให้หมดเพราะจะอาศัยเกี่ยวกับการเจรจาอย่างเดียวคงจะไม่พอหากคุณต้องทำงานที่ตัวเองไม่ถนัดอาจจะเดือดร้อนแต่จะผ่านพ้นไปได้การตัดสินใจในการทำงานของคุณจะได้เป็นที่ยอมรับจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีแค่คุณใช้สติในการทำงานเท่านี้ก็จะผ่านลุล่วงแล้วค่ะเลขเด็ดนำโชค 0 1 0 0 5 1 6 7 8 4 1 9 7 5 8 0 3 เพื่อนๆเคยฝันเห็นว่าได้กลับบ้านตัวเองหรือเปล่าคะสำหรับคลิปนี้คงจะเป็นคลิปสำหรับคนไกลที่ไม่ได้กลับบ้านมานาน ถ้ายังไงเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นบอกเราบ้างนะคะ ก่อนจะจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ